เพื่อนๆคะใครเป็นเหมือนวันไหมคะ รู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อบางทีก็ระบายแล้วก็มีกลิ่นโทษนะคะ บางครั้งเราพูดก็มีกลิ่นปากออกมา สร้างความไม่มั่นใจให้กับเราเลย วันก็เลยศึกษาว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร คุณหมอบอกว่าสาเหตุเนื่องจากว่าวันวันหนึ่งเราไม่รู้ทานอะไรเข้าไปนะคะ แล้วทีนี้เราไม่ได้ดีท็อกลำไส้ค่ะ ก็เลยทำให้สิ่งสกปรกที่ค้างในลำไส้ของเรานะคะ พอลำไส้เรามีหลายขดเนาะ แล้วทีนี้เขาระบายไม่หมดมันก็เลยสะสมและให้มันมีกลิ่นนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้ดีท็อกนะคะ วันก็ไปเจอนี่ค่ะดีท็อกโคลิฟิลนะคะ นี่ค่ะเป็นของกิฟฟารีนนะคะ คุณหมอวิจัยออกมาแล้วจากพืชผักสีเขียวนะคะ จะดีท็อกลำไส้ของเราให้มีประสิทธิภาพค่ะ นี่ค่ะซองเขานะคะ เล็กกระทัดรัดพกง่ายค่ะ ทานวันละหนึ่งซองนะคะ ก่อนนอนค่ะ เพราะลำไส้เราจะได้สะอาดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเขาเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าเป็นผักสีเขียวค่ะ ผักสีเขียวเป็นดีท็อกโคลอฟิลที่มีคุณภาพมากค่ะ นี่ค่ะ ทานง่ายนะคะ วันทานเองเลยค่ะ และสามีก็ทานด้วยค่ะ ลองท่านใดสนใจลองซื้อมาทดลองดูนะคะ กล่องหนึ่งจะรู้ผลเลยค่ะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดทักเข้ามาสอบถามวันได้นะคะ นี่ค่ะวันดื่มจริงค่ะ หอมมากเลยค่ะ เห็นไหมเขาเขาเป็นผักสีเขียวนะคะ สีเขียวค่ะ กินเย็น กินเย็นหอมแล้วก็พอพอเราดื่มลงไปก็รู้สึกว่าสบายท้องนะคะ ถ้าท่านใดอยากรู้รายละเอียดถ้าเข้ามาสอบถามวันได้นะคะ พร้อมให้คำปรึกษาค่ะ